ก็คือ globe ก็คือโลกของเราเนี่ยแหละครับ
โลกของเราค่ะ
position ก็คือตำแหน่งใช่ไหม
ค่ะ
system ก็ระบบ
ตามตัวเลย
ตามตัวก็คือแปลตรงตัวก็คือระบบการหาตำแหน่งบนพื้นผิวโลกใช่ไหมก็คือเป็นเป็นระบบที่บอกว่าเราอยู่ตรงไหนบนพื้นผิวโลก
ค่ะ อืม ค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้จาก จี พี เอส คือตำแหน่ง
แล้วทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าตำแหน่งที่เราอยู่เนี่ย สมมติสถานีของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนทำยังไงคะอาจารย์
ครับผม ก็คือเราต้องมีเครื่องรับสัญญาณครับเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม
อ๋อ
จี พี เอส อยู่
ค่ะ
นะครับก็ก็เราจะทำการรับสัญญาณจากดาวเทียมเนี่ยแล้วก็ประมวลผลออกมาเป็นค่าพิกัดฉากออกมาให้ว่าตำแหน่งที่เครื่องรับสัญญาณวางอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเป็นค่าพิกัดฉากนะครับ
ค่ะ
x y z เลย
อืม ก็คือพูดง่ายๆคือว่าจะต้องมีตัวสัญญาณรับ
นะครับ
จี พี เอส แล้วก็มีดาวเทียม
ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับ
ก็คือลิงก์เชื่อมโยงกัน
ใช่ครับผม
อืม
ครับผมในส่วนของ
ค่ะ
จี ไอ เอส หรือว่าระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับในส่วนระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นี่ก็คือว่า
ค่ะ
มันเป็นการเอาข้อมูลเชิงตำแหน่ง
ค่ะ
หรือว่าที่เรียกว่า spatial data เนี่ยครับมาลิงก์หรือว่ามาเชื่อมต่อกันกับข้อมูลเชิงบรรยายนะครับหรือที่เรียกว่า
อืมอืม
attribute data
ค่ะ
นะ จี ไอ เอส เนี่ยจะเป็น tool หรือว่าเป็นระบบที่เชื่อมเชื่อมโยงข้อมูลทั้งสองส่วนนี้เข้าด้วยกันและสามารถสืบค้นได้นะครับ
อืมอืม
วิเคราะห์ได้นะครับ
ค่ะ
ถามได้และก็วิเคราะห์ได้นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆสำหรับ
ค่ะ
จี ไอ เอสนะครับก็คือว่าสมมุติว่า
อ่าอ่าค่ะ
จะถามว่ามหาวิทยาลัยรังสิตอยู่ตรงไหนนะฮะ
<laughs> บางท่านอาจจะยังไม่ทราบ
ขออนุญาตโฆษณา
อาจจะอยากไปเยี่ยมนิดนึง
ครับผม
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าผมบอกว่าผมบอกกับทางคุณงามทัศน์ว่ามหาวิทยาลัยรังสิตแล้วครับอยู่ในหมู่บ้านเมืองเอกครับเข้าซอยไปสี่กิโลนะครับขับรถไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปอยู่ขวามือโอ้โห
โอ้ ข้ามอีกข้ามสะพานอีกสองสะพานเข้าโค้งอีกแปดโค้งอย่างนี้
ฮะ ฮะ นึกไม่ออกฮะ
<laughs> ไม่ไหวค่ะ
ครับแต่ถ้าที่หนาว่าเป็นลักษณะว่าผมต้อง search ไปว่ามหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยรังสิตอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับมีรูปแสดงให้ดูมีมีรูปแสดงทิศทางให้ดูใช่ไหมครับว่าเริ่มต้นจากตรงนี้เลี้ยวซ้ายตรงนู้นเลี้ยวขวาตรงนี้ไปถึงตรงมหาวิทยาลัยรังสิตได้อย่างไรแถมมีข้อมูลเป็น
อืม ค่ะ
database หรือว่าข้อมูลเชิงบรรยายเนี่ยบอกว่าโอ้โหมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับมีอธิการชื่อดรอาทิตย์อุรรัตน์มีคณะอยู่ภายในมหาวิทยาลัยรังสิตกี่คณะนะครับมีนักศึกษานับปีนี้กี่คนนะครับหรือข้อมูลอื่นๆอีกเนี่ยเราก็จะรู้จักหรือว่าเห็นภาพกับตรงนั้นมากขึ้นผมขออนุญาตยกตัวอย่างสั้นๆเกี่ยวกับจี
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
ไอ เอส อีกสักอันแล้วกันผมว่าเป็นปัญหาที่ทุกท่านเคยเจออยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ก็คือในการที่เราจะเดินไปในห้องสมุดสมมุติเราเราท่องไว้นะครับว่าเราจะไปหาหนังสือเล่มนี้โอเคครับห้องสมุดทุกห้องมีฐานข้อมูลในการค้นหาหนังสืออยู่แล้วแล้วก็คีย์เข้าไปอ่านอย่างเช่นคำว่า
ค่ะ
geomatics อ่าเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เลขที่หนังสือมาถูกไหมฮะเราจะบอกเลขที่หนังสือคือ
อ่า โอ้ใช่ค่ะ
ที เอ หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งห้า
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่า มันอยู่ตรงไหนอะครับ
แล้วยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ เดินเข้าไปเสร็จโอ้โหชั้นหนังสือทั้งนั้นเลยครับ
เต็มไปหมดเลย
แต่ถ้าสมมติว่าเราคีย์ตัวนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วมีแผนผังห้องสมุดขึ้นมานะครับแล้วบอกเลยว่า
อืม
T ที เอ หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งห้า
ค่ะ
อยู่ที่ตู้นี้ชั้นนี้เดินหาง่ายกว่าไหมครับ
โอ้ง่ายกว่าเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นจะทำให้เรารักการอ่านขึ้นอีกเยอะเลย
อ่านะครับในลักษณะนั้น ใช่ครับนี่จริงๆแล้วเป็นเป็นเรื่องที่นำเสนอไว้นะครับว่าในห้องสมุดเนี่ยควรจะมีแบบนี้ด้วยซ้ำไป
<laughs> นะคะ ถ้าอย่างนั้นก็สามารถเอาระบบ จี ไอ เอส เนี่ยมาปรับใช้กับหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆก็ได้เหมือนกัน
จริงๆแล้วเกือบทุกหน่วยงานนะครับใช่ครับไม่ว่าจะเป็นผมยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างเช่น
อืม ค่ะ ค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศละกันอยากจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีสถานทูต
ค่ะ
อยู่ตรงไหนบ้างในประเทศในโลกนี้นะครับมีข้อมูลเชิงตำแหน่งอยู่ว่าอยู่ที่ประเทศนู้นกี่กี่กี่แห่งอยู่ที่ประเทศนี้กี่แห่งเนี่ยแล้วแต่ละแห่งมีเจ้าพนักงานหรือว่ามีข้าราชการอยู่กี่คน list มาดูได้คนนี้ออกคนนี้เข้าเมื่อไหร่
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม
นะครับสามารถเก็บรวบรวมข้อข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยแล้วก็สามารถบริหารการจัดการได้ง่ายด้วยครับ
ค่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย อาจจะพอมีความรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ด้วยเรื่องของการทำซอฟต์แวร์ต่างๆด้วยก็สามารถเอาความรู้ด้านนี้ไปประยุกต์ใช้
ครับ ใช่ครับ
เพื่อเป็น จี พี เอส ข้อมูลส่วนตัวของเราและครอบครัวก็ได้
ครับ ใช่ครับผม
อ๋อ หรือว่าถ้าหากยกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะอย่างเช่นถ้าเราไปจองตั๋วภาพยนตร์หรือว่าตั๋วหนังผ่านอาจจะเป็นไทยทิคเก็ตเมเจอร์หรืออะไรต่างๆ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบ
ครับผม
อยู่ใกล้เคียงกันกับจี
ก็เป็นการประยุกต์มาใช้เป็นการประยุกต์เอาส่วนหนึ่งของ
ไอเอส อืม
จี ไอ เอส มาใช้ครับเพราะว่า
มาใช้ค่ะ
จะได้รู้ว่าปัจจุบันนี้นะตำแหน่งที่ว่างอยู่เนี่ยมันควรจะอยู่ตรงนี้ถ้าสมมุติว่า
อื ม
A A ยี่สิบ เราจะได้รู้ว่าโอ้โหมันอยู่ริมสุดเลยนะเข้าออกง่ายก็จริงใช่ไหมฮะแต่ว่าต้องมองเอียงแล้วเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าสมมติว่าเรารับมาจากตั๋วว่า
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เอ ยี่สิบ ใช่ไหมครับแล้วอ่าไม่รู้อยู่ตรงไหนมันก็เหมือนกับว่าเราเลือกไม่ได้ถูกไหมฮะอ่าเป็นลักษณะแบบนั้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห อย่างนี้นี่เริ่มจะสนุกแล้วค่ะ อาจารย์ใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้มาขยายความเรื่องของ
ครับ
จี พี เอส นิดนึงหลายๆคนอาจจะคุ้นกับคำว่า
ครับผม
จี พี อาร์ เอสมันเหมือนกันไหมคะ
ครับผม อ่า จี พี อาร์ เอส เนี่ยมันมาจาก General Packet Radio Service นะครับก็คือว่ามันเป็นระบบการส่งผ่านข้อมูลแบบไร้สายซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งในในประเทศเราฮิตกันมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวอักษรภาษาอังกฤษสี่ตัวนี้แล้วมักจะถูกถามผมเนื่องจากผมเกี่ยวข้องกับ จี พี เอส ใช่ไหมครับก็จะมีรุ่นพี่เพื่อนๆน้องๆมาถามอยู่เสมอว่า
ค่ะ
เออเอ๊ะอาจารย์อาจารย์ทำเกี่ยวกับทางด้าน จี พี อาร์ เอส หรือเปล่าผมบอกผมเปล่าครับ
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยเพราะว่า จี พี อาร์ เอส เป็นระบบการถ่ายโอนหรือระบบการส่งผ่านข้อมูลโดยที่โดยปราศจากสายเป็นการส่งผ่านคลื่นวิทยุหรือว่าอินฟราเรด
เหมือนเราบลูทูธมือถืออย่างนี้ข้อมูล
ใช่ครับผม
อ๋อ ค่ะเอาล่ะ
ครับผม
ทีนี้นี่เรื่องของ จี พี เอส ที่สำคัญเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงก็คือต้องมีตัวรับนะคะแล้วก็มีตัวส่ง
ครับ ครับผม
ก็คือดาวเทียมที่อยู่บนฟ้า
ครับผม
ดาวเทียมที่ว่านี้อยู่สูงมากขนาดไหนคะอาจารย์
ถ้าเป็นดาวเทียมในระบบ จี พี เอส นะครับจะอยู่สูงจากพื้น
ค่ะ
สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรไอ้โทษครับ สองหมื่น กับ สองร้อย กิโลเมตรสูงมากครับผมมีดาวเทียมทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ดวงนะครับ
อืม ก็คือที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับผม
อย่างเช่นถ้าหากว่ายกตัวอย่างพูดถึง จี พี เอสเคยแอบเห็นข้างๆรถแท็กซี่
ครับผม ครับผม
ทั่วๆไปนี่อันนี้คือถูกต้องแล้วใช่ไหมคะคือระบบเดียวกันกับที่ว่านี้
ถูกต้องเลยครับจีพีเอส ใช่ครับถูกต้องครับเพียงแต่ว่า จี พี เอส ที่ติดอยู่ในรถแท็กซี่กับ จี พีเอส
อืม
เพื่อใช้ในการวิศวกรรมแผนที่เนี่ยความถูกต้องคนละระดับกันก็คือว่าในส่วนของที่ติดอยู่ไว้กับรถแท็กซี่เนี่ยความถูกต้องจะระดับเมตรสิบเมตรหรือบางครั้งอาจจะร้อยเมตรเมื่อก่อนนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าใช้ในงานวิศวกรรมแผนที่เนี่ยจะถูกต้องระดับเซนติเมตรถึงมิลลิเมตรครับ
ค่ะ อืม โอ้โห ชัดเจนมากแล้วก็ละเอียดแบบค่อนข้างที่จะตรงจุดมากเลยทีเดียวนะคะทีนี้เนี่ยระบบมันดีอย่างนี้
ครับผม ครับ
มันพอจะมีข้อเสียบ้างไหมคะเรื่องของ จี พี เอส เนี่ยค่ะ
จี พี เอส นะครับแน่นอนครับมาทุกอย่างมีด้านเหรียญมีหัวก้อยอยู่แล้วถูกไหมครับก็ต้องมีข้อเสียบ้างเป็นธรรมดาประการแรกสุดก็คือว่า
มีสองด้าน <laughs> ค่ะ
จี พี เอส เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนว่า อ่ามันเป็นระบบที่โอ้โหบอกตำแหน่งของเราได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องใช้การประมวลผลหรือว่าไม่ต้องใช้เลยเพราะซอฟต์แวร์จะเป็นตัวทำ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 งานให้เราเสร็จ
อืม
แต่ จี พี เอส จะมีปัญหาอยู่ว่าถ้าสมมุติว่าตัวเครื่องรับสัญญาณกับท้องฟ้า
ค่ะ
มีอุปสรรคกีดขวาง
อืม
นั่นคือเราไม่สามารถหาตำแหน่งได้
ค่ะ
ผมขอยกตัวอย่างอนุญาตยกตัวอย่างสักสองสามอันสั้นๆนะครับก็คือว่าสมมุติว่าเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ
จี พี เอส ผมว่าใครก็รู้จักจะบอกเนี่ยเอา
อ่า
จี พี เอส จะเดินป่าเนี่ยติด จี พี เอส ไปด้วยรับรองได้ไม่มีหลง
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วครับถ้าท่านทั้งหลายพก จี พี เอส เข้าไปในป่าซึ่งปรากฏว่าเมื่อเงยหน้าขึ้นไปเจอแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเนี่ย
สูงเริ่มเทิมเลย
ใช่ครับแล้วบอกว่ายังถือ จี พี เอส อยู่แล้วคาดหวังว่า จี พี เอส จะบอกคุณได้ว่าไปทางไหนอันนั้นหมดสิทธิ์ครับเพราะว่าคลื่นสัญญาณดาวเทียมไม่สามารถส่งทะลุผ่านต้นไม้มาถึงเครื่องรับสัญญาณได้นั่นก็ไม่เราก็ไม่สามารถทราบได้ว่าเราอยู่ตำแหน่งตรงไหนเพราะฉะนั้นเมื่อท่านหลงป่านะครับพยายามหาที่โล่งครับเดินออกไปยืนที่โล่งแล้วรับสัญญาณจากดาวเทียมแล้วจะบอกได้ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นในตึกก็คงจะเหมือนกันไหมคะถ้าตึกที่อับๆลึกๆหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราไปที่เมืองใหญ่ๆอย่างเช่นมหานครนิวยอร์กอะไรพวกนี้ครับหรือว่าแม้กระทั่ง
ค่ะ
ในสีลมบางที่เนี่ยนะครับ
<laughs> ค่ะ
นะก็คือว่าถ้าเราโดนตึกสูงบังมากๆเนี่ยสัญญาณดาวเทียมรับไม่ได้การใช้งาน จี พี เอส ก็ใช้งานได้ลำบากหรือบางครั้งอาจจะบอกตำแหน่งได้แต่ความถูกต้องจะต่ำมาก
อืม ค่ะ
นะครับตรงนี้มันจะนำพามาสู่เรื่องของ pseudolite อะครับมันใช้คำว่า pseudolite คือดาวเทียมนี่คือ satellite ถูกไหมครับ pseudo มันแปลว่าเทียม
ค่ะค่ะ
pseudolite ก็คือดาวเทียมเทียมอีกทีนึงครับ
อ่า
ก็คือช่วยในการประมวลผลหรือว่าช่วยในการหาตำแหน่งของความถูกต้องของ จี พี เอส ได้ดีขึ้นในกรณีที่อยู่ในบริเวณที่เป็นจุดอับสัญญาณ
ค่ะ จะนำไปใช้ยังไงคะอาจารย์
ซึ่งถ้าสมมุติว่าผมเดินสมมุติว่าผมเดินอยู่ในมหานคร
นิวยอร์กอ่า
ลอนดอนลอนดอนนะครับผมก็คือว่าคราวนี้ปรากฏว่าโอ้โหตึกสูงทั้งนั้นใช่ไหมคราวนี้ตามภาษาผมเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมผมจะไปจะไปทำไปเดินทางไปแถวนั้นผมจะไปธุระแถวนั้นโอเคครับมหานครลอนดอนเครื่องรับสัญญาณ
ลอนดอนก็ได้ค่ะ ค่ะ
จี พี เอส มือถือของผมมีแผนที่ของลอนดอนอยู่คราวนี้ผมจะไปตึกไหนไปยังไงเนี่ยไปไม่ถูกครับและที่สำคัญสัญญาณดาวเทียมผมรับไม่ได้อีกเนื่องจากโดนตึกบังหมด
ค่ะ <laughs> ตึกบางงงเลยค่ะทีนี้
คราวนี้ ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้ pseudolite เนี่ยจะทำหน้าที่รับสัญญาณจากดาวเทียมมาก่อนนะครับแล้วส่งเป็นคลื่นวิทยุออกมาเข้าสู่เครื่องรับสัญญาณ
อืม
จี พี เอส อีกทีหนึ่งเพื่อจะบอกค่าพิกัด
อ๋อค่ะ
นะกับ จี พีเอส อีกทีหนึ่งซึ่งจะสามารถให้เราใช้งานเครื่องรับสัญญาณ จี พี เอส ต่อไปได้
ก็คือเหมือนเป็นตัวช่วยในการรับสัญญาณมาสู่เราซึ่งอยู่บนภาคพื้นดินตรงนี้อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ถ้าหากว่าจะลงทุนนี่มันจะคุ้มกันไหมคะ ราคาของ จี พี เอส ตัวหนึ่งมันแพงไหมคะอาจารย์
คือถ้าเป็นลักษณะของที่เป็น จี พี เอส มือถือหรือว่า handheld จี พี เอส นะครับตัวหนึ่งจะประมาณเดี๋ยวนี้หาซื้อมาบนคลองหรือว่าอะไรก็ประมาณสักห้าหกพันนะดีๆหน่อยก็สองสามหมื่นครับแต่ดีจริงๆนะฮะต้องบอกดีนะคือมีแอปพลิเคชันประกอบอยู่ในตัว
อืม ค่ะ
จี พี เอส เนี่ยมาก
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็ราคาแต่ว่าถ้าเป็น จี พี เอส เพื่อใช้ในงานแผนที่เนี่ย ชุดหนึ่งก็ สามสี่ ล้านเท่านั้นเองครับ
อู้เท่านั้นเองนะคะ
เท่านั้นเองฮะ
<laughs> แล้วมันคุ้มค่ากับการลงทุนไหมคะหลายคนว่าโอ้โหสามสี่ล้านสี่ห้าล้านเนี่ยมันไม่ใช่น้อยนะคะ
ครับผม ครับผมก็จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่ว่าเราใช้งานมันบ่อยขนาดไหนนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นบริษัทวิศวกรที่ปรึกษา
อืม
นะครับที่ต้องทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ทุกวันหรือว่าเป็นบริษัททางด้านวิศวกรรมสำรวจ วิศวกรรมแผนที่ หรือแม้กระทั่งกรมแผนที่ทหารที่รับผิดชอบเกี่ยวกับตัวนี้ครับซื้อมาใช้ทุกวันต้นทุนจะถูกกว่าการสำรวจที่เราออกไปตั้งสามขาและสองกล้องกันมากครับ
ค่ะ อ๋อ อืมก็คือลงทุนตอนนี้แต่ว่าคุ้มค่าในระยะเวลาการใช้อย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ครับประมาณสักสองสามปีถ้าทำงานทุกวันใช้ทำงานแบบประเภทว่าอาทิตย์หนึ่งสักสี่สห้าวันนี้ก็คุ้มทุนแล้วครับ
รวมไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่อาจจะมี จี พี เอส ในมือถือหรือว่าเครื่องรับที่ติดตั้งตามตัวไปผจญภัยกลางป่าก็สามารถเลือกใช้ได้แต่ว่าต้องดูความเหมาะสมเหมือนที่อาจารย์บอกว่าในสัญญาณที่ที่ส่งเนี่ยมันจะต้องโล่งแล้วก็สามารถรับสัญญาณได้ดีด้วยนะคะเอาละค่ะทีนี้มาพูดถึงอีกเรื่องนึงอ๋อมีคุณผู้ชมทางบ้านสงสัยมา
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วอย่าง Google Earth ล่ะคะอาจารย์